One two three four.
กราบสวัสดีค่ะคนชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับหมอน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะคือน้ำอ้อยทาร์ลเลิฟนะไม่ได้เจอเจอกันนานนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีพิจิกคะ ตอนนี้หมอน้ำอ้อยก็พร้อมแล้วนะคะมาอัดคลิปลงในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีพิจิกคะความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะหมอจะแยกเป็นสามสถานะก็คืออ่าสถานะแรกก็คือชาวโสดนะคะสสถานะที่สองก็คือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน นะคะแล้วก็ความสถานะที่สามก็คือคนที่มีคู่นะคะสามสถานะอ่าเรามาดูกันนะคะก่อนที่แม่หมอจะเปิดไพ่ก็ ตั้งจิตอธิษฐานต่อครูบาอาจารย์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะชาวราศีพิจิกดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะจ๊ะไม่ได้ฟิกว่าจะเป็นแบบราศีหรือลัคนานะดูได้ทั้งหมดเลยทั้งแบบตะวันตกแบบไทยได้หมดเลยนะจ๊ะ ชาวราศีพิจิก ดวงนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณเพียงคนเดียวนะคะถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับหมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะคะที่หน้าจอแล้วนะปรากฏเป็น ไอ ดี ไลน์ เพิ่มเพื่อนเข้ามาเลยนะ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของหมอน้ำอ้อยเองนะคะใครอยากจะดูดวงส่วนตัว อ่าก็จะเป็นดวงส่วนตัวของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีพิจิกคะ ดวงนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะอย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียวนะคะ ชาวราศีพิจิกอาจจะเข้ามาดูเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็ได้นะคะชาวราศีพิจิกค่ะเอาเรามาดูสถานะโสดก่อนนะสถานะโสดเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอดูสถานะโสดนะว่าความรักความสัมพันธ์สถานะโสดชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเป็นอย่างไรบ้างคะ ครูบาอาจารย์คะขออนุญาตถาม ขอเปิดไพ่ด้วยความถูกต้องชัดเจนและแม่นยำด้วยนะคะ อ่ะมา อ่ะไพ่ใหม่นะคะแม่หมออาจจะไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่นะคะไพ่ใหม่เลยใหม่เอี่ยมเลยเห็นไหมเพิ่งแกะกล่องเลยค่ะเนี่ยจะกล่องให้ดูนี่เห็นไหมคะเพิ่งแกะกล่องเลยใหม่เอี่ยมเลยสวยด้วยนะไพ่สวยมากนะคะเห็นไหมคะ โอเคอ่ะเรามาดูชาวโสดคนราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้างว้าวสามไม้ อ่า six of wands Page of Pentacles อ่ะเรามาดู เรามาดูสถานะความแนวโน้มหรือว่า สิ่งที่ความรักของคุณมันเป็นไป ในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูความรักความสัมพันธ์ชาวโสดชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ในช่วงปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างคะปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาฟังใหม่ก็ กดเป็น วิทยาทานแล้วก็เป็น กำลังใจให้กับหมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ เพื่อแม่หมอจะอัดคลิปต่อๆไปให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆทุกเดือนนะคะ โอเค อ่ะ Ace of Swords อ่า Ace of Swords แปดดาบแล้วก็ Two of Wands สองไม้นะคะแล้วก็ King of Cup อ่าราราชาถ้วยนะคะ ราชาถ้วย โอเคชาวราศีพิจิกคะหมอเห็นว่าช่วงความรักความสัมพันธ์ของชาวโสดหมอเห็นว่าคุณกำลังที่จะ มุ่งหน้ามุ่งเงินมุ่งงานนะอาจจะที่จะก้าวไปใน
Wow!
ความสำเร็จในชีวิตของคุณซะมากกว่านะความรักคุณก็อาจที่ยังยังจะไม่ ยังจะไม่ success เท่าไหร่คือยังจะไม่มองนะยังไม่มองความรักนะยังอยากที่จะก้าวหน้าไปถึงอนาคตในการเงินการงานของคุณซะมากกว่านะอาจที่จะมุ่งหวังในเรื่องของเงินของงานอาจที่จะทำหน้าที่อะไรที่ยังมีอยู่แล้วค้างคาอยู่แล้วให้มันผ่านไปด้วยดีให้มันสำเร็จ success ในชีวิตของคุณไปได้ในอนาคตนะคะ ทีนี้ Six of Wands เนี่ยมันเป็นความสำเร็จความมุ่งหวังสิ่งที่อะไรที่คุณคาดหมายคาดการแล้วคุณอยากจะทำให้มันได้คุณอยากจะทำให้มันสำเร็จ แล้วคุณก็จะสำเร็จได้นะคะชาวราศีพิจิกคนโสดนะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะ มีงานริเริ่มใหม่ๆอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือมีไอเดียใหม่ๆนะที่ก่อเกิดในความคิดของคุณคุณอยากที่จะสร้างฝันคุณอยากที่จะทำอะไรให้มันเริ่มก่อร่างสร้างตัวให้กับชีวิตของคุณแล้วนะความรักของคุณคุณอาจจะยังไม่ได้มองตรงนั้นเท่าไหร่นะที่หมอเห็นนะ ทีนี้เรามาดูปัจจุบันของชาวราศีพิจิกคนโสดว่าความรักความสัมพันธ์ปัจจุบันของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เป็นอย่างไร หมอเห็นว่า King of Cup เนี่ยคุณดูเหมือนว่าจะมีความสุขความสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การเงินการงานคุณมีความสบายใจนะคุณมีความสำเร็จไป เกินกว่าครึ่งแล้วก็ได้นะชาวราศีพิจิกนะลัคนาพิจิกนะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณคุณอาจจะ ในช่วงที่อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเห็นความรักของคุณมันจะเป็นความรักที่ยัง อ่ามันเป็นความไม่ชัดเจนมันหาทางออกไม่ได้อะนะมันมีรู้สึกว่ามันอึดอัดคับข้องใจหมองใจนะมันเป็นอะไรที่ยังไม่มีความที่จะได้ดั่งใจตัวเองเท่าไหร่นะแปดดาบนะมันเป็นอะไรที่ยังกังวลระแวงครุ่นคิดนะหาทางออกไม่ได้นะไม่รู้จะทำยังไงนะแต่ช่วงนี้ปัจจุบันการนี้หมอเห็นว่าความรักของชาวโสดเนี่ยมองอะไรไปได้อย่างโลดแล่นนะเป็นได้อย่างที่ คุณมองโลกใน ไกลขึ้นน่ะนะเป็นอะไรที่ยังคุณคิดว่าความรักเนี่ยเอาไว้ที่หลังก็ได้นะตอนนี้ยังมองเงินก่อนมองงานก่อนยังหาความสำเร็จให้กับชีวิตของตัวเองก่อนนี่นะคะนี่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคนโสดนะจ๊ะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่า แล้ว ในช่วงเดือน มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม จะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้ มีความเสน่หามีความชื่นมื่นรื่นเริงรื่นบันเทิงใจอะไรอยู่ไหมนะจะมีเข้ามาไหมคะคนใหม่ๆของชาวราศีพิจิกคนโสด จะมีคนใหม่ๆเข้ามาบ้างหรือเปล่าคะ ขอถามครูบาอาจารย์ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกบ้างไหมคะ ความรักความสัมพันธ์ค่ะ The Fool The Hermit ว้าว <laughs> ราชินีพระจันทร์นะคะ The High Priestess นะคะ อ่ะ เรามาขยายไพ่ของ The High Priestess ดีกว่า High Priestess ออกมาบอกอะไรคะ ขอถามครูบาอาจารย์หน่อยชา High Priestess ออกมาบอกอะไรคะ ราชินีพระจันทร์ ขอขยายไพ่สองใบค่ะ ขอขยายสองใบให้กับ The High Priestess หน่อย อ่ะ เจาะลึกเข้าไปให้กับชาว ราศีพิจิกลัคนาพิจิกคนโสดนะ The High Priestess คืออะไรคะ ขอขยายสองใบค่ะ อ่ะ The High Priestess ออกมาบอกถึง Ace of Ace of Swords นะคะหนึ่งดาบแล้วก็ The Chariot นะ อ่า The Chariot คนใหม่ๆของ คนโสดชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกหมอเห็นว่า ช่วงนี้คุณดูเหมือนจะมีอิสระ มีอิสระแบบอยู่สดๆสวยๆรวยๆเท่ๆอยู่แบบ ไม่ได้มีข้อกังขากับ ความรักสักเท่าไหร่นะ อืมคุณดูเหมือนว่าจะ ค่อนไปในทางที่ใฝ่ในธรรมะ อ่าบางคนก็อาจจะไป ถือศีลสวดมนต์ปฏิบัติธรรมรู้ในทางโลกทางธรรมอันนี้อันนี้อันนี้หมอจะอ่านแบบกว้างๆนะ อาจจะรู้ทางโลกแล้วว่าอ่ารู้ความเป็นจริงว่า มันเป็น รู้โลกแห่งความเป็นจริง ถ้าใครที่เข้ามาชัดเจนใครที่เข้ามามีความรู้สึก มั่นคงนะชาวราศีพิจิกคนโสดก็จะโอเคด้วย success ด้วย อยากจะมีความถูกต้องอยากมีความชัดเจนอยากจะเป็นรักเดียวใจเดียวอยากจะให้ความซื่อสัตย์สุจริตมีความอบอุ่น ไปในชีวิตคู่ที่ระยะยาวก็ได้นะชาวราศีพิจิกจะคิดอย่างนี้นะชาวโสดเนาะ ทีนี้หมอเห็นไพ่ The High Priestess ที่หมอขยายว่าเป็น อ่า ชาวราศีพิจิกคนโสดนี่อาจจะ ตัดสินใจแน่แน่วแล้วอะเด็ดเดี่ยวแล้วมั่นคงแล้วนะ อาจจะเห็น แล้วก็ได้นะคนใหม่ๆของชาวราศีพิจิก หมอเห็นว่าน่าจะเป็นคนที่ ชาวราศีพิจิกได้เจอเจอมาแล้วหรือเปล่านะคนคนนี้ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มี sixth sense ดีมีลางสังหรณ์ดีมี การหยั่งรู้ที่ดี นะเป็นผู้หญิงที่เก่งมีความสามารถมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีเยี่ยมนะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ มีหน้าตาดีโสดสวยรวยแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีความ กระฉับกระเฉงฉลาดคล่องแคล่วว่องไวนะแต่อ่ามีแต่ด้วยแต่ผู้หญิงคนนี้เธอคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เขาคนนี้จะเป็นคนที่ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังลึกลับอยู่รู้กันได้รู้กันแค่สองคน ยังไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะเท่าไหร่ ยังเป็นอะไรที่ ยังเป็นอะไรที่ยังอยู่ในความลับอยู่ใน อยู่ในมุม ที่ยังไม่ได้เปิดเผยเท่าไหร่นะคะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคนโสด คนนี้อาจจะไปไปมามากลับกลับไปไปกลับกลับอาจจะ อยู่ห่างไกลกันนะ คุณอาจจะอยู่ในอีกจังหวัดหนึ่งอำเภอหนึ่งหรือใน ที่ที่หนึ่งนะเขาก็อยู่ในอีกที่หนึ่งอำเภอหนึ่งจังหวัดหนึ่งนะอยู่ห่างไกลกันอาจ จะไปไปมามากลับกลับหรือจะอาจสื่อสารกันทางออนไลน์นะทางเฟซทางไลน์ทาง อินสตาแกรม ทาง ไหนก็ได้นะที่สื่อสารออนไลน์แล้วมันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมีความ รักที่ให้ ที่ให้ความ รักต่อกันเนี่ยให้ความ ดึงดูดซึ่งกันและกันได้อะนะ เพราะว่าไพ่เห็นหมอเห็นไพ่ของ Ace of Swords หนึ่งดาบ ในความรักตรงนี้ยังมีความที่จะชัดเจนต่อกันได้ยังจะมีการที่จะ เริ่มสิ่งใหม่ๆเริ่มก่อตัวเริ่มรัก เริ่มสร้างเริ่มอะไรใหม่ๆด้วยกัน มันยังจะมีอนาคตที่ดีต่อกันอยู่นะมีความรักที่ยังมั่นคงต่อกันอยู่นั่นเองนะคะ โอเคนะชาวราศีพิจิกคนโสดนะ หมอเห็นว่ามีนะคะ มีนะคนใหม่ๆของชาวราศีพิจิกมีแน่นอนนะอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมักคุ้นอยู่แล้วนะแต่ยังให้ความชัดเจนกันยังไม่ได้ยังจะให้ความ ลึกซึ้งต่อกันยังไปในแบบฉบับที่ยังไม่ชัดเจนยังให้ความรักที่ยังไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังมีความมั่นคงในนั้นยังมีความรักกันในนั้นนะ อ่ะทีนี้เรามาดูสถานะที่สองก็คือสถานะที่ไม่ชัดเจนยังคลุมเครือยังเป็นคนคุยคนคบคนที่ยังให้สถานะที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะสถานะนี้เป็นอย่างไรบ้างอ่ะขอถามครูบาอาจารย์หน่อยนะคะ อ่ะ The Star ออกมาเลย The Star ตกมาเลยนะเห็นไหมคะว้าว <laughs> The Star อ่าอาจที่จะ เกี่ยวข้องกับคนที่เกิดชาวราศีกุมนะชาวราศีกุมนะราศีพิจิก ใครที่ อาจจะจีบจีบหรือแมวมองคุยคุยกับคนชาวราศีกุมอยู่ก็ได้นะเห็นไหมนะ อาจที่จะมีความหวังหรือให้การเยียวยารักษาใจคนเก่าๆแล้วมาคบกับชาวราศีกุมและคณะกุมก็ได้นะคะ อันนี้หมอสับไพ่ให้เห็นอยู่นะว่ามันตกเองนะคะ <laughs> ไพ่มันตกเองนะชาวราศีกุมนี่เห็นไหม ว้าวดาวโดดเด่นซะด้วยเป็นราศีกุมนี่เป็นคนที่ เป็นคนที่มีความแกร่งมีคนเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถอย่างรู้แล้วก็เป็นคนที่เป็นดาวเด่นนะคะเป็นคนที่ ผู้คนให้การยอมรับนะเป็นคนสวยคนหล่อคนรวยคนมีเสน่ห์คนเท่คนที่ ใครก็ อยากจะ มีความสัมพันธ์นะมีการลุ่มหลงให้ความ อะไรเขาเรียกให้ความรักมีความเสน่หานะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูอีกสองใบนะคะ ว้าวสามถ้วยค่ะ ว้าว <laughs> สี่ไม้นะคะ Four of Wands ว้าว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 ชาวราศี ชาวราศีพิจิกคนที่สถานะไม่ชัดเจน หมอบอกเลยว่าคุณจะมีความชัดเจนคุณจะมีการเฉลิมฉลองอาจจะได้มั่นได้หมายได้แต่งงานหรือได้มีความสัมพันธ์ที่ ลึกซึ้งต่อกันมากๆอืมลึกซึ้งยังไงเหรอคะหมอ จากคนที่เคยมีประเด็นที่เป็นแค่คนคบคนคุยคนสถานะไม่ชัดเจนก็อาจจะที่จะเลื่อนสถานะเป็นคู่รักคู่สัมพันธ์กัน คู่มั่นหมายกันคู่แต่งงานกันคู่ที่มีความ อ่าเป็น ครอบครัวเดียวกันก็ได้นะชาวราศีพิจิก ว้าว อะไรมันจะเลิศ perfect ขนาดนี้คะชาวราศีพิจิก ราศีกุม คนที่เกิดใน อ่าคนที่ มีความเกี่ยวพันกับชาวราศีกุมลัคนากุม อ่าอันนี้หมอจะอ่านกว้างๆถ้าไม่เป็นราศีกุมก็อาจจะเป็นอ่า ราศีไหนก็ได้ที่คุณมีความรักความเข้าใจความสถานะที่ยังแต่ก่อนพวกคุณอาจจะให้ความสถานะไม่ชัดเจนให้ความที่ยังไม่ ไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่แต่ตอนนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกในในช่วงเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้หมอเห็นว่า ความรักของชาวราศีพิจิกคนที่สถานะไม่ชัดเจนคนแค่คนคุยคนคบอาจจะได้เลื่อนละอาจจะได้เลื่อนขั้นแหมแม่หมอนี่ลิ้นเป็นยังไงเนี่ยอันนี้แค่คลิปแรกนะ <laughs> อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะเลื่อนสถานะอ่าของคนที่ยัง อ่าสถานะไม่ชัดเจนนี้จะเป็นคนที่ เป็นคู่ที่มีความ ชัดเจนขึ้น มีความซักเซสกันขึ้นให้ความสถานะที่ ดีขึ้น นะอาจจะได้มั่นหมายจะได้แต่งงานจะได้เฉลิมฉลองหรืออาจจะได้ มีความสัมพันธ์กันที่แบบลึกซึ้งกันขึ้นนะอาจจะได้แต่งงานให้สังคมยอมรับสังคมรับรู้ หรือว่าพวกคุณอาจจะได้ถ้าไม่ได้แต่งงานถ้าไม่หมั่นก็อาจจะเป็นความรักที่ยัง มีความ ผูกมัดกันขึ้นรักใคร่กลมเกลียวกันดีขึ้นมีความ เอ่อ เป็นความรักที่ มีสถานะที่ เข้าใจกันขึ้นโรแมนติกขึ้น นะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง แล้วก็ให้ความ สังคมได้ยอมรับผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้รับรู้ทั้งสองฝ่ายนะว้าวนะ เป็นอะไรที่ดีอะนะ The Star อืมดีนะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีพิจิก นะคะ ดีมากเลยอาจจะเป็นของ ชาวธาตุดินนะ ธาตุดินก็จะมี ราศี ราศีกันมังกรพฤษภได้นะหรือว่า อาจจะเป็นธาตุ เมถุนกุมตุล นะ หรือว่าจะเป็นธาตุไหนก็ได้ธาตุไฟก็ได้นะมามีมาทั้งสามธาตุนะ หรือราศีที่เด่นสุดก็คือราศีกุม อ่าราศี อุ้ย ขออนุญาตนะคะ ราศีอะไรก็ได้นะคะที่คุณกำลังดิวอยู่ตอนนี้นะคะ คือหมอเห็นว่า คนที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีพิจิกเนี่ยมันมันดูดูดีขึ้นน่ะดูให้สถานะความชัดเจนขึ้นมีความรักกันขึ้นให้ความแน่วแน่กันขึ้นมีความรักที่ดีขึ้น ให้สถานะกันขึ้นแล้วก็มีเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันให้ความรักกันมีความเกื้อหนุนช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตาซึ่งกันและกันเป็นคู่กันเป็นคู่บารมีคู่แท้คู่บุญคู่ชีวิต นะคะชาวราศีพิจิก นะคะ อ่ะดีขนาดนี้แล้วหมอจะไม่ขยายแล้วนะคะ ว้าว ดีขึ้นนะ ดี ดีจริงๆนะ ชาวราศีพิจิก ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดู คนที่มีคู่บ้างนะ ชาวราศีพิจิก คนที่มีคู่เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สถานะที่มีคู่แต่งงานแล้ว มีคู่แล้ว ขอดูหน่อยนะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง อุ้ยไพ่หล่นนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตเก็บไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ มาแล้วนะคะ โอเค มาแล้ว เอ่อ ไพ่ลื่นนะคะ ไพ่ลื่นมือ เพราะว่าหมอยังไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ว่าเพิ่ง เพิ่งแกะกล่อง เพิ่งซื้อมานะ ยังไม่ชินมือนะ <laughs> ลื่นจริงๆเลยจ้า แต่ว่าไพ่สวยมากนะคะ อ่ะ เรามาดู ความสัมพันธ์ที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ความรักความสัมพันธ์จ้า อ่า เด็กถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ The Strength ว้าว สี่เหรียญจ้า สี่เหรียญ โอเค อ่ะ ขอขยายไพ่ของ สี่เหรียญหน่อย สี่เหรียญคืออะไรจ๊ะ สี่เหรียญ สี่เหรียญคือ The Lovers อืม อ่ะ ขอขยายเด็กถ้วยอีกใบค่ะ เด็กถ้วยคืออะไรคะ เด็กถ้วยจ้า เด็กถ้วยคืออะไรจ๊ะ The Magician ว้าว โอเค ชาวราศีพิจิก คนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วนะจ๊ะ หมอเห็นว่า พวกคุณเหมือนกำลังจะ เริ่มทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆร่วมกันหรือเปล่าคะ เป็นสิ่งใหม่ โปรเจกต์ใหม่หรือ อะไรใหม่ๆที่คุณคิดว่ามันจะสำเร็จ มันจะ success มันจะทำให้คู่ของคุณมันมีความ ก้าวหน้าขึ้นเจริญขึ้น มีความรักที่ดีต่อกันขึ้น นะ อ่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะ control ควบคุมนะ อาจจะ อ่า ควบคุมกันนะ ไม่ให้คนรักออกนอกลู่นอกทางนะ แต่ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่อยู่ในความควบคุมของอ่าคือไม่ใช่ควบคุมหมายความว่า เอาแฟนอยู่นะเอาแฟนอยู่เอาสิงโตที่ดุร้ายนี่อยู่นะเห็นไหมคะ The Strength นะเอาสิงโตที่ดุร้ายอยู่ก็คือคุณควบคุมแฟนได้นะ อ่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะไม่อยากให้แฟนไปนอกลู่นอกทางหรือทำอะไรในสิ่งที่ไม่ดีนะ แล้วแฟนคุณก็อยู่ซะด้วยสินะแฟนคุณก็เออ ให้ความสำคัญกับคุณนะ ให้ความรักกับคุณนะให้ความเชื่อมั่นกับคุณเพราะคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งมีความสามารถเป็นผู้ชายที่เก่งมีความสามารถ เป็นผู้ชายที่แกร่งนะรอบรู้ในทุกๆสิ่งนะจัดแจงจัดการอะไรได้ดีในครอบครัวนะเป็นคุณแม่ที่มี ความเก่งคุณพ่อที่มีความเก่งนะสามารถจัดแจงจัดการเรื่องราวของปัญหาชีวิตได้ดีนะอ่าเป็นอะไรที่ยังจะต้องการให้ความอบอุ่นให้ความ ดูแลซึ่งกันและกันได้ดีเองนะคะเห็นไหมคะยังมีสี่เหรียญด้วยสี่เหรียญนี้มันเป็นอย่างที่อยากจะต้องการให้กันอยู่ในการควบคุมที่ดีนะยังจะต้องเอ่อมีการ เก็บกันและกันไว้ให้มันมั่นคงนะบางคนบางคู่อาจจะมีการส่องกันนะ <laughs> มีการหึงกันด้วยหวงกันด้วยนี่เป็นอะไรที่น่ารักมากนะ หึงหวง นะ อ่า ก็ดีนะหมอว่าดีนะในการหึงการหวงพวกคุณก็มีการเข้าใจซึ่งกันและกันได้ดีนะ The Lover พวกคุณเป็นคู่กันนะคะ เป็นคู่กันเป็นคู่บารมีคู่แท้คู่ชีวิตคู่ที่จะสามารถสร้างอนาคตต่อไปด้วยกันได้จนเฒ่าจนแก่เป็นคู่บุญคู่บารมีคู่อดีตชาตินะคะชาวราศีพิจิกคนที่มีคู่ The Strength นะที่มาขยายกับเด็กถ้วยเนี่ยหมอเห็นว่าพวกคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริงๆอะนะมีงานมีเงินมีธุรกิจร่วมกันมีอะไรที่ อยากที่จะให้มันประสบผลสำเร็จในในที่บางคนก็ทำมาแล้วเริ่มมาแล้วนะประกอบธุรกิจร่วมกันเปิดร้านด้วยกันทำธุรกิจด้วยกันนะเป็นอะไรที่ มีความ เป็นไอเดียบรรเจิดอะนะเป็นสิ่งที่พวกคุณ ร่วมมือกันให้ความกระจ่างต่อกันนะเป็นอะไรที่มัน ว้าว perfect นะ มีความ รอบรู้ นะ The Magician เนี่ยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีความแกร่งฉลาดไหวพริบปฏิภาณดีนะ แก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากๆนะพวกคุณกำลังจะเริ่มธุรกิจกันใหม่ จะเริ่มประกอบการทำอะไรใหม่ๆร่วมกันนะลงทุนร่วมกันร่วมหุ้นกันหรือว่าช่วยเหลือกันได้ดีมากๆเลยชาวราศีพิจิกค่ะโอเคก็ขอจบความจบการดูดวงของชาวราศีพิจิก ทั้งสามสถานะแค่นี้นะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทแอดไลน์กับหมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะคะก็ปรากฏที่หน้าจอแล้วเป็น ไอ ดี ไลน์หมอน้ำอ้อยเองค่ะ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็แม่นกว่านี้อ่าเป็นดวงส่วนตัวของคุณเองนะคะก็ แม่นยำชัดเจนกว่านี้ก็เข้ามา แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้หรือจะโทรศัพท์เข้ามาได้เลยที่หน้าจอแล้วนะคะ ก็อยาก อ่า ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอน้ำอ้อยได้อัดคลิปดีๆแบบนี้ให้ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกได้ชมได้ฟังทุกๆเดือนแบบนี้ได้เรื่อยๆนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหมอน้ำอ้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมอน้ำอ้อยได้อัดคลิปแบบนี้ได้เรื่อยๆต่อเนื่องทุกๆเดือนนะจ๊ะ ก็ขอลาชาวราศีพิจิกแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
You won't let me see.